เขาทำอะไรกันเมื่อกี้เนี่ย
พี่ยังอยู่ไหนอะ ฮัลโหลพี่ว่า ฮัลโหลพี่ว่า โอเค
พี่
ว่าไงว่าไง
นี่อยู่ไหนครับพี่
เอ่ออยู่ตรง
หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
โรงเรียนอะ หน้าโรงเรียน
ทำอะไรตรงโรงเรียนนะพี่
นัดรวมนัดรวม
อ๋อได้ได้ครับ
แล้วทำไมสภาพบอสกูวิ่งอะ
อ๋อพี่แวะกินข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวไปอันนี้ใครรถอ่ะ
ไอ้นิกนิกนิก
นี่ก่อน
ผมผมผม
ไอ้นิกไปไปไปอยู่โรงเรียนก่อนพาพี่ไปส่งโรงพยาบาลก่อน
รถผมอะ
พี่ขอไปนอนก่อน
โอเค
เดี๋ยวล่าทั้งคืนเขานะ
มันแน่อันนั้น
ไม่ได้อ่านแชทเลยขอโทษนะ story คนในแก๊งตีกัน เขาร้อนเกินอ่ะเขาร้อนเกินอ่ะ ฮัลโหลกูไนท์ ฮัลโหล กูไนท์
ฮัลโหลครับ
ว่าไงเอ่ย เอ้า ใช่ปะ ใช่ผมนะ เออใช่
ฮัลโหลน้อย ว่า ว่ามึงกดค้างไว้ดิ ว่า เขาอยู่ไหน โรงพยาบาล เขาอยู่กับใคร โอเคโอเค ตรงไหนตรงไหน อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเครู้เรื่องเขา
อยู่ไหนอะ
snipe เขา snipe อยู่เขา snipe อยู่ ไอ้นั้นบอกว่าอยู่แถวนี้ไปแต่แกเราไปนอนโรงพยาบาลก่อนรีรีรีเลือดก่อน ล็อกรถไป
มันก็อาจจะเป็นด้วยความบังเอิญแหละมั้ง
ใช่ครับมันเจ้าเชื่อในความบังเอิญบ่
เออ เออเจ้าข้าก็เชื่อในเรื่องของความบังเอิญ
<laughs> ข้าก็เชื่อ
อะไรเนี่ย
เรื่องของความบังเอิญเนี่ยพูดถึงคำเดียวเนี่ย ข้าคิดว่าเขาอาจจะมีตาที่สามอยู่ มองอาจจะมองเห็นอนาคตแต่อาจจะมีดีเลย์นิดหนึ่ง
ก็มีเด็กดื้อ
เจ้าเชื่อบ่ เอาเงียบเลย ไอ้เชียปล่อยกูเวงเลย
ใครเอ่ยไหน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 
ปล่อยกูเงียบกันหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมาแป๊บ
สรุปวันนี้ไม่ได้ฟาร์มเลย
เออ ไอเชี่ยนี่นะ
เรียบร้อย
<laughs>
จูจูไปแล้ว
เฮ้ยหรือว่าเราไป เข้าป่าดีไหม
แต่ผมยังเงินไม่ครบเลยนะพ่อ
ราคาเท่าไหร่ราคาอะไร
มีอยู่แสนหกเองครับ
อันนี้ เช้านี้พี่ฟาร์มได้สองแสนแล้ว
เข้ามายังไม่ทันไรเลย เกิดฉากไล่ล่าขึ้นเลย
เออ ฮัลโหล ยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ยไอ้น้อย ฮะ เขามาที่ไหน ที่ไหน ที่ไหนที่ไหน
จูจูไป
อ๋อเหรอเขาอยู่รู้ยังไงอยู่โรงพยาบาลเฉยเลยวะ
หกร้อยวิ
นั่นเหรอ เออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองดูดิเดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนที่ดูนะว่าอีกทีหนึ่งมันจะรู้ไหมว่ามันอยู่ไหน เออเดี๋ยวพี่จะมีวิธีอยู่ เออ เดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนนะพี่จะลองพี่จะลองแบบว่า
เอ้ย
โกโปรพี่ลองจะเปลี่ยนมีแค่คำพูดอย่างเดียวดูดิ
เ
แล้วเราพี่ไปแอบดิเขาเขาจะเจอไหมพี่อยากรู้จริง
งั้นของผมด้วยสิ
อืม
อืม ลองดูดิว่าเขาจะเจอไหม
โอเค
เขาอาจจะไปเจอคนเล่นแบบโลหมอดูแล้วงั้นวะพี่
เออว่ะ นี่แบบอันนี้
พี่ว่าเขาชนรถผมอยู่
อันนี้ใครสไนสไนหรือเปล่าอันเนี้ยเขาเรียกอะไร
พี่พี่พี่เห็นไหมว่าเขาชนรถชนรถผมอยู่
เออปล่อยเขาชนไปถ้าไม่มีคนนั่งมันไงมันก็ไม่พัง
อ้าวมองไม่เห็นคุณเลย
นั่นเหรอวะ นั่นเหรอ ไม่เดี๋ยวพี่ขึ้นมาอยู่ชั้นด่านฟ้าก็ได้พี่อ่ะ เออ
เริ่มปิดตาแล้วยังพี่
อืม
เริ่มเลยใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มปิดตาแล้วปิด
โอเคชัดเดี๋ยวปิดตาแป๊บนึงนะ ปิดตาแป๊บ
ผมต้อง
เห็นเห็น
นึงนะ
ไปปิดปิดตาโกโปรผมด้วยวะเนี่ยพี่
เข้ามาเห็นเข้ามาเห็นเข้ามาเห็นเข้ามา
ต้องต้องปิดตากระโปรงต้องปิดตากระโปรงวันนี้วันนี้วันนี้ตามพี่ไม้หมดตามพี่ไม้หมด
ปิดตากูโป เดี๋ยวพี่พี่จะไปตรงนั้นจริงเหรอพี่
เฮ้ยระวังการระวังการโดนแทง ระวังการโดนแทงระวังการโดนแทง ไปไปดูการก่อนระวังการโดนแทงไปช่วยต่อยก่อน
โอเคโอเค
โอเค ปิดตากระโปรงยังปิดตากระโปรงยัง
ปิดแล้วพี่
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
พี่พี่ผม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 ต้องเก็บตังค์อ่ะผมต้องเก็บเงินอ่ะพี่ผมอยู่ในตัวเก้าพันอ่ะ
อ๋อเหรอต้องไปข้างหน้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
ได้
อ่าเรายืนเนี่ยเรายืนเล่นๆอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้เนี่ย วิวตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยบรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นเชียว
แล้วยืนบนภูเขาแบบนี้มันจะตกป่ะพี่
เอ้ย ต้นภูเขาไม่ตกดิ แต่เราเองก็ระวังมันถลายลงไปนะ
โอเคครับ
มันลึกไหมอะพี่ พี่ว่ามันลึกวะ
แป๊บแป๊บพี่ยังไม่เริ่มปิดพี่ยังไม่เริ่มปิดแป๊บนึง
โอ้โห อุตส่าห์